สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะพี่น้องจ๋าอ่าเช่นเคยเนาะวันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งงวดประจำวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแบ่งปันนะคะ อ่าน้องหวึ่งก็ให้ไปเด่นที่สี่กับสองเนาะมาดูผลกันนะคะ อ่านอยเฉพาะกิจนะคะออกหกห้าหนึ่งนะคะ อ่าซึ่งห้าหนึ่งน้องหวึ่งก็ไม่มีนะคะก็หลุดไปนะคะส่วนล่างออกสองแปด เด่นสองมานะคะตารางกำลังวันแปดมานะคะแล้วก็อ่าสองแปดเข้าตรงๆตัวที่น้องหวึ่งชอบด้วยเนาะ อ่าเข้าล่างหน่อยเฉพาะกิจนะคะพิเศษบนออกสองศูนย์สี่ อ่าเด่นสี่มานะคะศูนย์สี่ตารางกำลังวันมานะคะพี่น้องจ๋าอ่าแล้วก็น้องหวึ่งเข้าชุดกันเนาะเข้าตัวกลับนะคะ ส่วนล่างเก้าสี่นะคะน้องหวึ่งมีสี่เก้านะคะพี่น้องจ๋าตัวที่ชอบด้วยเนาะก็เข้าพิเศษนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ปกติออกหกแปดหนึ่ง อ่าแปดหนึ่งน้องหวึ่งก็ไม่มีนะคะหลุดไป ส่วนปกติล่างออกศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สองเด้งเลยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ วี ไอ พี ออกสองสามเก้า สามเก้าก็ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าส่วนล่างออกหนึ่งหกเนาะ อ่าตารางกำลังวันก็มาแค่หกนะคะหนึ่งหกไม่มีเนาะพี่น้องจ๋าเกือบแตกสีนอยแล้วเนาะ เข้าไปที่สามคู่นะคะพี่น้องจ๋า สีคล้ายๆกันมองเห็นไหมเนาะ ปากกาแดงก็หมดนะคะพี่น้องจ๋าอ่าเข้าไปที่สามคู่นะคะก็ยินดีกับอ่าพี่ๆที่ตามอ่าฮานอยสูตรหนึ่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เฉพาะกิจเข้าล่างเนาะสองแปดตรงๆตัวที่ชอบด้วยนะคะ พิเศษบนเข้าศูนย์สี่อ่าศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าล่างเก้าสี่ก็เข้าตัวกลับเนาะสี่เก้าเก้าสี่ ปกติล่างก็เข้านะคะศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะ อ่าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรหนึ่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านอีกนะคะ อ่ายังไงเราก็มาตามต่อกันของวันที่สี่นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับฮานอยสูตรหนึ่งเนาะ วันที่สี่นะคะ วันที่สี่เขียนวันที่ก่อนเด้อพี่น้องดูกล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสให้ วันที่สี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้องจ๋ากรุงเทพฝนตกพี่น้องเอ้ย อ่ามาก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องบุ๋งเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะพี่น้องจ๋าแต่ละสูตรน้องบุ๋งให้เป็นมัดรวมสี่นอยนะคะอ่าเลือกตัวที่ชื่นชอบนะคะ อ่ามาดูตารางกำลังวันของวันที่สี่นะคะ ตารางกำลังวันก็จะมีหก แปด ห้าแล้วก็หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็คือแปดกับสามนะคะ อ่าแปดกับสามนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมยกลงมาด้วยนะคะ ส่วนแปดเนาะก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้านะคะ ส่วนสามนะคะก็จะมี สามศูนย์ สามห้า สามเก้านะคะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าพี่ๆไม่ชอบตัวที่น้องจับคู่เด้อก็จับในตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋า ห้าหกหกห้านี้น้องหวึงก็ชอบนะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมีสามหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็ สี่สี่นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่ชื่นชอบนะคะ หาปากกาสีที่จะมองเห็นก่อนนะพี่น้องจ๋า สีแดง สีแดงก็มีแต่ตัวนี้ซึมเกินพี่น้อง อ่ะ แปดสามนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าซึ่งแปดสามนี่น้องหวึงก็ชอบมากเลยนะคะ อ่าแปดสามเนาะ สามห้านะคะ สามเก้า ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกัน สามหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่า แปดก็มีแปดเก้าด้วยนะคะห้าคู่นะคะพี่น้องจ๋าที่น้องหวึงเลือกให้เนาะ อ่าถ้าชอบเนาะถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะอันนี้สำหรับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะอ่าถ้าชื่นชอบหกแปด ห้าหนึ่ง หกห้า แปดห้าก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋าหกห้าน้องหวึงก็ชอบนะคะ อ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแคปได้ไหมเอ่ย จดได้แคปได้นะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะทุกๆวันนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ